ครับตอนนี้เราก็จะมาชมกีฬาตะกร้อนะครับ ตอนนี้ก็กองเชียร์ กองเชียร์ก็พร้อมแล้วนะครับ กองเชียร์ก็ เต็มสนามครับ ครับกองเชียร์ มือกองพร้อม โอ้โห ตอนนี้กองเชียร์ครับ กองเชียร์
ไม่หยังอีกกองเชียร์สุดยอด
นี่กำลังรอครับกำลังเตรียมสนามอยู่นะครับ
ไป ไปเที่ยวโลตัส เสือไปไหนอีก
นี่กำลังเข้มข้นครับ ตอนนี้กองเชียร์เต็มสนามนะครับ ตอนนี้ก็ชนะไปเซตแรกแล้วนะครับก็กำลังพัก
เกินร้อยเลยเกินร้อยตั้งแต่เด็กน้อยเกินร้อยเนาะ ซ้ำไหน
สองร้อย
กองเชียร์อะซ้ำไหน
ทำดีแล้วครับทำดีแล้วทำดีแล้วทำต่อไป
เวลาเวลาเสิร์ฟจะเสิร์ฟใส่ตัวกลางเขาหมุนได้
สัมภาษณ์ครับเป็นไงครับเมื่อกี้ชนะไหมครับ
ชนะค่ะ
ชนะเท่าไหร่ครับ
ชนะ
อืมไม่รู้ไม่รู้ค่ะ โอ้โหครับโอ้โหนี่เอาหน้าตาครับโอ้โหครับ อันนี้ครับ คู่ต่อไปครับคู่ผู้หญิงครับ โค้ชใหญ่ครับ โค้ชใหญ่มาเองครับสั่งลุยครับแม่สั่งลุย นี่ครับคู่หญิงครับ อ่าโอเคฮะ อ่านี่ครับ อันนี้กองเชียร์ของอีเมงครับอันนี้มาครับขาดบอสใหญ่ครับบอสใหญ่ซ่อมบันไดอยู่ <laughs> โอ้ย้อนแสง เมื่อกี้เปตองเป็นไงบ้างครับ
ชนะค่ะ
นี
เข้าชิงเข้าชิง
่เอาชิงนะครับ
คิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งนะคะ
เอาครับ เนี่ยเขาก็กำลังวางแผนกันอยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้เขากำลังวางแผนกันอยู่นะทุกคน นี่ผู้รักษาประตูครับ กองเชียร์ครับ กองกลางตัวรับครับ อันนี้คนป่วยครับ ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่ะนักกีฬา ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ เอาหัวหน้าทีมมา หัวหน้าทีมมาคนหนึ่ง หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
หาคนขึ้นเสาอะไรตัวนี้
เอาตอนนี้ก็ฟุตบอลหญิงครับ กำลังจะลงสนามแล้วครับ
อย่าย่าน มันบ่มีมาเอาฉันนะ กล้าเรียน ยิงเลยยิงไฟลุกอย่าซ่า ไป มา
ถ่ายบุญใครถ่ายบุญกันถ่ายบุญกัน
อีเมง ไป
กำลังเตรียมตัวครับ
มันบ่แม่นสตาร์ทใหม่ เขาไปกัดสตาร์ทเด่นอยู่เนี่ย วิธีการไปกัดสตาร์ทก่อน เขาต้องยิงกี่วัน นี่เขาต้องไหวแล้วจะ
ครับตอนนี้ก็วอลเลย์หญิงนะครับจะทำการแข่งขันกับโรงเรียนชุมชนหนองพึ่งนะครับตอนนี้กำลังวอร์มอยู่นะครับเดี๋ยวรอเป็นคู่ที่สองนะครับ ก็ นี่ครับเด็กๆก็ตื่นเต้นครับ ตัวจริงครับตัวจริง ตัวจริงเบอร์แปดครับ นี่ก็มีพี่ๆนะครับผู้ปกครองนะครับมาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ กองเชียร์ครับ ครับตอนนี้เด็กๆก็กำลังจะกินข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้เมนู ตอนนี้เมนูข้าวหมูแดงครับวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่มาช่วยนะครับ
เอาขนมไปแจกเอาขนมไปแจกนะ
วันนี้เมนูอะไรครับวันนี้ครับ
วันนี้เมนูข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงนะครับวันนี้ ขอบคุณสาย support ครับนี่ครับ ยายดวงครับมาทุกงานครับ นี่ปีนี้ทั้งทีมหญิงทีมชายนะครับ ก็ช่วยสามัคคีกันดีนะครับ อันนี้ครับดีใจก่อนเพื่อนครับเก้าอี้เขาน่าจะแตกสองตัวแล้วครับ ครับเติมพลังก่อนนะครับ พี่ตาต้าน้องตุนตังครับ ครับ หนึ่งประตูครับวันนี้ครับ สุดยอดครับ สาย assist ครับไม่เน้นประตูครับเน้น assist ครับ เพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนยิงเข้านี้หลาย assist แล้วนะครับ ครับ มุก หัวใจเศร้าตื่นไปลูก ตึกตาตึกตาเลยนะ กูหลุนน้ำเลยนะไอ้ตุนไก่มุกกูหลุนหลุนลูกมากเนี่ย ไอ้ตุน ลงอกไหม รู้สึกผ่อนคลายไหม ตัวจริงก็ ตัวเอกเขาจะไว้ลงตัวไอ้นัดชิงครับตัวเอกครับ
พระเขียวอยู่ไหนพระเขียว อ่าพระเอกเขียว เชิญทางนี้หน่อยครับพระเอกเขียว
เข้ามาได้พ้นไปแล้ว
บ้านเหนือพึ่งนะครับบ้านเหนือ
ไม่แปลก
ประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ มีการต้มน้ำประปานะครับ จึงขอความร่วมมือของแต่ละโรงเรียนนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ให้รวบรวมน้ำไว้ตรงเต็นท์ของแต่ละโรงเรียนก่อนนะครับ เนื่องจากตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับ ตอนนี้น้ำประปาครับ
อาเดน
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ
มุกว่ะ ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเที่ยงนะครับ ตอนนี้กำลังแม่ครัวนะครับ คุณครูนะครับกำลังเตรียม กำลังเตรียมเมนูอะไรครับครูแป้งวันนี้ครับ
เมนูนะคะผัดหมูใส่บวบแล้วก็มียำวุ้นเส้นส้มตำค่ะ แล้วก็มีอ่อมไก่ค่ะ
อ่าเนี่ยครับโอ้โหหลากหลายนะครับ เราสนับสนุน
วันนี้เมนูเพียบค่ะ
เมนูเพียบเสริมกำลังนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด็กๆกินข้าวกับอะไรกัน นี่ครับตอนนี้เราก็ดูว่า อ้าว กำลังกินนะครับ นี่คือ แชมป์วอลเลย์บอลนะครับ ที่หนึ่งนะครับกำลังกินข้าวอยู่ครับเติมพลังแล้วก็ จะลงฟาดแข้งนะครับ ชิงฟุตบอลต่อนะครับ นี่ต้องกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ เติมพลังครับ
ลูกเอาอย่าหมุมคำใหญ่แล้วตาหมูไม่ได้ขี่หยอด อืมแน่ ว่าแล้วขี่ละยิ้มมุยมุย
อืม
ขี่ซ้ายขี่ซ้าย
เนี่ย สมิธกินข้าวกับอะไรคะ
มันเอิ่นว่าหยัง
เออมันเอิญมาอย่างล่ะโอ้ยตายแล้ว นี่คือยำครับยำกับ นั่นแหละนะฮะ นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ทำผสมทำผสม
เดี๋ยวไปดูผู้ชายบ้างครับ
ไหนมันจะได้กินเตะ
ผู้ชายผู้ชายนะครับ
ไม่ได้ดูไหนเด้อ ไม่ได้ดูไหนเด้อเพชรเรา
ดูผู้ชายครับ นี่ครับวันนี้ผู้ชายก็มีชิงฟุตซอลกับ ตะกร้อนะครับวันนี้ก็ต้องเติมพลังสักหน่อยนะครับ ปังปอนะเด็กปั้นนะครับเด็กปั้น เป็นพลังอยู่นะครับ นี่ก็ผู้ปกครองก็ตามมาเชียร์แล้วก็มาดูแลนักเรียน ก็ เยอะแยะนะครับ นะครับ
เดี๋ยวอีกหม้อหนึ่งค่ะยัง
นี่ยังไม่เสิร์ฟนะครับยังไม่หมด โอ้โห
จ้ามาค่ะมาแล้วคุณพ่อให้ตักใส่อะไรคะ
น้องแวง คนที่สองสำหรับหัวน้องแวง จะสามารถยิงความได้เปรียบได้หรือไม่ ติดเซฟครับ ติดเซฟผู้รักษาประตูของบ้านอีเมก แม่ และบ้านอีเมก เก่งเลย โอ้โห ติดเซฟผู้รักษาประตูยังไม่มีใครทำอะไรไม่ได้จริงๆเหนียวทั้งคู่ สำหรับคนที่สามของ บ้านหัวน้องแวง คนที่สามบ้านหัวน้องแวง เก่งเลย ติดเซฟผู้รักษาประตูบ้านอีเมก แม่ และผู้รักษาประตูจะเป็นคนออกมายิงเลย จะ เก่งเลย ของผู้รักษาประตู หัวน้องแวงแม่ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับอาจจะเป็นสองทุ่มสำหรับคู่นี้ไม่แน่ไม่นอนแล้วใครจะอยู่ก็อยู่คนผ้ากลับบ้านก่อนแล้วกัน ถ้าจะถึงสองทุ่ม และต่อไปเป็นซัตเตอร์เดย์ ใช้กฎกติกาหนึ่งต่อหนึ่ง และจะเป็นจุดโทษจุดที่หนึ่ง เอาละครับจะได้เฮจะได้เฮไหม ผู้รักษาประตูบ้านอีเล็กและ แล้วเขาออกมาแล้วบุคคลคนนี้เซนเตอร์ ของบ้านอีเล็ก และ ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
ไก่มุก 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 ไก่มุก
อ่าก็สำหรับนะคะ แฮนด์บอลหญิง ทีเอนะคะ
น้องมุก
ก็
น้องมุก
ขอยินดีกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้แพ้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปนะคะก็จะเป็น ของผู้ชายนะ
เอ้าเอ้า เฮ้ยผู้ชายออกมาเย่เด้อ พี่สันพี่สันพี่สัน เอ้าพี่สันพี่สันพี่สัน
ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสิ้นสุดลงนะคะ สำหรับ ชนิดกีฬาในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแฮนด์บอลฟุตซอลฟุตบอลหญิงนะทีนี้ก็จะเหลือ
ก็บรรยากาศ
เซปักตะกร้อแล้วก็
แจกแฮนด์บอลเสร็จแล้วนะครับ
ฟุต บอลเจ็ดคนนะแล้วก็กรีฑา
ออกออก
สิบสองหก อยู่ในหน้าแต้ม สิบสาม หก
เดี๋ยวกองเชียร์ เราไปดูกองเชียร์นะครับว่าเป็นไงครับ
สิบสี่ หก
เฮ้ยเชียร์เขาหน่อยเฮ้ยผู้ชายเชียร์ด้วยนะ มือกองมาสั่งตรงจาก
หก สิบห้า
ซุ้มบารมี
อีเวนได้แต้ม หก สิบหก
ครับ
อีเวนได้แต้ม ใช่นักกีฬาเส้นหลังครับ อ่า นักกีฬาเส้นหลังครับนักกีฬาเส้นหลัง อ่านักกีฬาเส้นหลังก่อน ผลการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่า บ้านนี้ชนะบ้านหัวลงแวงสองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
โอ้สุดยอดครับวันนี้ปีนี้สุดยอด อีกหนึ่งถ้วยครับ
เคารพประธาน ประธานของเราวันนี้นะครับได้ ก็คือท่านประธานคณะกรรมการสถาบันศึกษานะครับ ครูทุกท่านนะครับเชิญด้านด้านหน้านะครับ ครูทุกท่านนะครับเชิญด้านหน้าครับเข้าแถวเพื่อกล่าวรายงานนะครับถือว่าเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเป็นโรงเรียนต่อกันก็ได้เวลาถ่ายรูปจะได้สวยงาม ไป ท่านประธานกรรมการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง
นี้ก็กำลัง ตอนนี้กำลังยืดนะครับกำลังวอร์มอยู่นะครับเดี๋ยวจะลงทำการแข่งขันกรีฑานะครับ ในผู้ปกครองนะครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับคุณครูนะครับ ทุกคนก็มาคอยดูแลนักเรียนนะครับ กำลังไหนกำลังพาเพื่อนๆพี่ๆยืดอยู่นะครับ